สภาพอากาศที่หนาวเย็นในช่วงเช้าและมีแดดแรงในตอนกลางวันทำให้บรรยากาศในยามเช้าตรู่ภายในเขื่อนลำแชะบ้านมาบกราดตำบลโคกกระชายอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมาสวยงามและสดชื่นเป็นอย่างมากโดยเฉพาะในช่วงบริเวณที่เป็นร่องหุบเขาซึ่งจะมีบรรดาไอน้ำที่ลอยขึ้นมาเป็นสายกลายเป็นสายหมอกลอยอยู่บนผิวน้ำตัดกับแสงพระอาทิตย์ยามเช้าโดยมีฉากหลังเป็นผืนป่าเขียวขจีกลายเป็นภาพประทับใจที่สวยงามเป็นอย่างมากและเริ่มมีนักท่องเที่ยวส่วนหนึ่งที่ชื่นชอบการถ่ายภาพและหาสถานที่ที่ได้สัมผัสกับโอโซนบริสุทธิ์ยามเช้าเดินทางเข้าไปเก็บภาพเป็นที่ระลึกเนื่องจากปรากฏการณ์นี้จะเกิดขึ้นในช่วงหน้าหนาวนี้เป็นประจำทุกวัน
จะเห็น
นายคำพาสงกระโทกประธานชมรมผู้ประกอบการเรือแพเขื่อนลำแชะกล่าวกับผู้สื่อข่าวว่าในช่วงหน้าหนาวของทุกปีบริเวณที่เป็นร่องหุบเขาบริเวณเขื่อนลำแชะหลายจุดจะมีไอน้ำหรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าหุยน้ำลอยขึ้นมาจากผิวน้ำก่อนที่จะรวมตัวกันเป็นสายหมอกลอยอยู่ท่ามกลางหุบเขากันเป็นจำนวนมากสร้างบรรยากาศที่สดชื่นและเพิ่มความสวยงามให้กับเขื่อนลำแชะที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อของอำเภอคอนบุรีและจังหวัดนครราชสีมามากยิ่งขึ้นไปอีกโดยปกติทั่วไปแล้วนักท่องเที่ยวจะนิยมมาล่องเรือเที่ยวชมธรรมชาติและขึ้นไปเล่นน้ำบริเวณแก่งวังวันน้ำตกวังเต่าและอุโมงค์ต้นแจงในช่วงสายแต่ในช่วงนี้เมื่อเข้าสู่ฤดูหนาวนักท่องเที่ยวบางส่วนก็จะขยับเวลามากันตั้งแต่เช้าตรู่เพื่อมาชมพระอาทิตย์ขึ้นและไอน้ำสายหมอกที่จะมีเฉพาะในช่วงเวลาประมาณ 5:30 น.ไปจนถึง 7 นาฬิกาเท่านั้นโดยมีนักท่องเที่ยวส่วนหนึ่งเรียกจุดที่เป็นร่องหุบเขาที่มีไอน้ำลอยขึ้นมาเหนือน้ำว่าหุบหุยโดยมีที่มาจากการเอาคำว่าหุบเขาและหุยน้ำหรือไอน้ำมารวมกันเพื่อที่จะให้เรียกจุดท่องเที่ยวได้ง่ายขึ้นและจะเป็นที่ติดปากเป็นที่รู้จักกันมากขึ้นในอนาคตอีกด้วย
ดูข้างหลังสิครับ นี่สวยอยู่ ลอยลงสู่ทะเล หายไป
ไกลออกมาชั่วโมง สูงเด้อ ตาอะไรนะ จะกด
มันไม่นิ่ง
สู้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  ไกลไกลตกต้องเขา
เฮ้ยนี่สวยเอ็ม นี่